อืมหน้าตาเรายังดูดียังนะ โรเบนมาแน่ เอาใบไม้หล่นเอาไม่ใช่หน้าตาเอาไปน้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใบไม้ลอยได้ ดูรอยนั่นแหละ เฮ้ย รีบไปแล้วบอลวิน เออโอ้ยไม่ไหวแล้ว เอาเอากินยาไปมากไปวะนะฮะ วินเตรียมพร้อมยังครับอะไรอะ โรเบน เฮ้ยไม่ไหว อืมโอ้โหได้ เห็ดเอ่อมันเรียกว่าอะไรนะ แครอทกองยักษ์ ที่แปลกลูกตาไปเหลือเกิน มันใหญ่เกินปกติไปนิดหนึ่งนะ หาเรื่องกันเหรอฮะจะคือกระจอก เฮ้ยพวกนี้เนี่ย I am the Born ตีได้นิดเดียวเองไม่ได้ไม่ได้ ไปดีกว่าครับ วันนี้แป๊กไม่จะมีงานอีกเยอะให้ทำ แต่มันไม่ใช่งานง่ายๆเลย ตูจะเอาไงวะเนี่ยฮะ เอ๊ะทำไงเนี่ยฮะ ไม่รู้ครับเอ้ยกระโดดไม่ถึง มันมีอะไรสักอย่างนี่แหละผมมั่นใจ แต่เราไม่รู้หรอกครับวันนี้ โอ้ย my god it did โดนน้ำไม่ได้อีก เอ้ย เอ้าต่อยไม่ได้โอ้ยอะไรเนี่ย ต่อยคนละเมืองครับต่อยคนละเมืองเพื่อความดียุติธรรม ไม่เคยได้ยินยังไงฮะ ต่อยคนเพื่อความยุติธรรมเนี่ย เฮ้ย จำไว้ให้ดี อีเตะกระเด็นเลย ได้รถไถนามันครับ รถไถนา เอาไว้ไถไอวี่ครับ เอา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 ไม่เลิกไม่เข็ด ไป ไถไถไถ อะไรเนี่ย ปืนฉีดน้ำเหรอโอ้ใช่ยังด้วยเว้ย สวัสดีครับพี่ ตีไม่ได้ โอ๊ย เอ๊ะไม่ได้แฮะ เอ๊ะเราไว้ทำอะไรเนี่ยฮะรถคันนี้ ขายคนเหรอฮะ ก็มีความเป็นไปได้นะ โอ้โหมีเพียบเลยข้าวของเงินทองค่า ชนแหลกครับ ไม่ต้องสนใจชนมันเข้าไป ชนเข้าไปชนอีกดีมาก เฮ้ยรถตก รถฉัน อย่างนี้นี่เอง แล้วตูจะขึ้นไปไงปะ I am Batman อย่ารถนาพี่เข้าไปนี่รถไถนาประจำตัวข้าไอ้หนู ถ้าเองเอาไปเองตายแน่ ชนให้หมด เดี๋ยวปะต่อก่อนปะต่อปะต่อ ได้รถคันนึงมาครับ รถคันเดียวก็ได้ปั๊มไป อึ้งเลยผมเนี่ย ชิปเป่งเลย มาชนแบ็กแมนครับ ได้จริงด้วยเว้ย เฮ้ยอย่า แค่นี้โอ้ยแย่ บูมแมลงมันกลับมาเข้าตัวได้ไงวะเนี่ยฮะถามจริง แบ็คแมนเองทำยังไงบอกมาฟะ เฮ้ยหมดแรง แปงโฟนิกโอ้ยเบาไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลยเลย ที่ชนรถเลย ชนทั้งหมดครับให้โรบินจัดการ งานนี้พี่ให้ เอางั้นใช่ไหม โจรกระจอก นี่นะ ชนให้หมด ชนทั้งคนนี่แหละ เฮ้ย ผลในการตั้งชนครับ คือความฟงฟูของโลก ในของเมืองไป ของโลกมันมากไปนิดนึง เฮ้ย นี่นะ โอ้อันท้ายมันเป็นเหล็กครับ ทำได้ไหมโอ้แก้วแตกเลย คือมันแตกมันแค่มันแก้วแตกแล้วผมไม่ได้ครับแย่จัง เลย แล้วเราขึ้นไปด้านบนไงเนี่ยฮะ มันมีทางมันมีทางไหมขึ้นนะแต่มันขึ้นไม่ได้โอ้ย คนพัฒนาเกมนี่นะ บินขึ้นไปเลย เพื่ออิสรภาพของเมืองนี้ แต่ไม่ข้าบอกเพื่ออิสรภาพของเมืองนี้ ไม่เจอเลยใช้ได้เลย ตีแตกหมดครับมันไฟฝนตัวเฮ้ย อุมาลัง เฮ้ย อุมาลัง คัตเตอร์ เฮ้ย อุมาลัง ฟิลเลจ เหลือเดียวทำไมวะเนี่ยฮะ เฮ้ยถามจริงๆ ขึ้นไปไงเนี่ยฮะ เฮ้ยตอนนี้มันมีทางให้ขึ้นไปนะครับ เฮ้ย โมโห ไปก็ได้ ไงก็มีอะไรให้ทำอยู่แล้ว เฮ้ย ไปตีกันดีกว่า อ้าว โอ้ เดี๋ยวก่อน ทำไม่ได้ครับ ไอ้ แบ็กแมนพันเอ้ย เอ้ย อะไรชื่ออะไรนะจำไม่ได้ เฮ้ยเอ้ยนะ ฮาวิอยู่ไหน เอ่อชื่อกาวีฮาวีเอ่อ โฟเด้อยู่ไหน บอกมาอยู่ไหน ไม่บอกไม่ฟังกันเลย ไม่นะ โฟดี้อยู่ไหนฮะ เฮ้ยไม่ต้องพูดซ้ำ เดี๋ยวตายหมด เออ เหรียญเพชรเรา ไม่สองพันของข้า เฮ้ยผมนี่จะแปบมากเอวี่ฮาวิ เฮวี่เอวี่ เฮ้ยเหมือนทางนี้นี่มีอะไรบางอย่างอยู่ ต้องต่อยให้หมด เฮ้ย ไม่นะแตกหมด ตีมันต่อไปดีมาก พันพอพัน ทำอะไรมาช่วยคนเราไม่เก็บเหรียญเฮ้ยเงินไม่ค่อยมีใช้แค่นี้แหละลำบากลำบาก เป็นแบ็คแมนเออจนจัดจริงลำบากลำบาก เฮ้ย เฮ้ยโฮ่โฮ่ เฮ้ยย่อจู้ มันเหมือนมีอะไรให้สร้างได้แต่สร้างไม่ได้ แตกครับผม เอ็น เอ็ม หมอดแบ็กแมน ผมจะไหน อือ ช่วยตีกันหน่อยโรบิน เฮ้ย ตีเข้าไป โรบินช่วยตีหน่อยเร็วๆช้าจริงเลยหมอนี่ไม่ได้ไม่ได้เรื่องจริงเลย เดี๋ยวต้องไปฝึกใหม่ไปแล้ว เฮ้ย คนอย่างโรบินฝึกไม่ได้ความครับ เวลาเปลี่ยนชุดโรบินแล้วครับก็เป็น โรบินสไตล์ ทางชื่อแย่แย่ โรบินสไตล์ เท่ไหม หมดความเท่ตั้งแต่วิแรกแล้ว ต้องการน้ำมันห้าสิบเหรียญนะครับ ผมเจอที่หนึ่งที่ใช้ได้ครับด้านล่างนั่นเลย โอ้ตรงนู้นเนี่ย ด่านแรกๆตรงนั้นเอาไปใช้ก่อน น่าจะเกี่ยวข้องกันครับเจอที่เดียว ต่อยกันมันไหมจ้าน้อง ก็ยังบินไม่ได้อย่างเงี้ยแหละเฮ้ย แล้วมีทางไว้ทำไม ตอนนี้ต้องให้โรบินขับครับ คือเข้าไปข้างใน เพื่อ อาชญากรรมอันรวยป่วย เข้ามาเองตายแน่แบ็กแมน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปะ หมด ไปฟังรถเข็นให้นี่นะโอ้โหดูมัน ฟุดฟุดจริงๆครับรอบนี้ มันรถคันนี้ให้มันทำอะไรได้ฮะ บินได้เหรอไม่ได้ไม่ได้นะ ทำอะไรได้ฮะ มันตะเคลื่อนได้เหรอไม่ใช่ ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยมันทำอะไรได้เนี่ยฮะ ทนคนเก่งขึ้นเหรอเฮ้ยตก เฮ้ย ก็ทำไม่ได้นะ อะไรเนี่ยฮะ ไร้ประโยชน์ ขึ้นดี เออมาชวนเล่นเลย เฮ้ยไปเดี๋ยวบ่า ไปทางรถอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย เวลาคดคด แบ็คแมนทำได้ไหม ไม่ได้ครับ โอ้ย คือแบ็คแมนกระโดดกลับหลังไม่ได้นะครับ What the hell จริงแบ็คแมนต้องควรทำได้เป้ ทำไมโรบินถึงทำได้คนเดียว เฮ้ย จู้ มาแตกไว้ตอนนี้ ดูดคนเข้าไปด้วยเลยได้ไหม ไม่ได้ครับ ขึ้นเฟียงโฟนิกโฟง นี่นะ เตะกระเด็นเลย เอ๊ะมันไม่ใช่แก้วนะ เจอเพื่อนนะครับ เฮ้ออือ ต่อยข้ากันละโรบินครับผม เดี๋ยวโดนดีหมอนี่ อาจไม่ใช่ชาติหน้าก็ได้ครับมั้งนะ เฮ้ย โฮ้เฮ้ยจู้ จู้ เฮ้ยโฮ้ไอ้ยอ เตะความฟลา เตะอัพบัตโท มีหลายลูกเตะด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ย ได้เลยนะต้นไม้กล้วยล่ะ ฟุดๆจริงๆรอบนี้ มันคืออะไรนะฮะ เครื่องเหยียบล่ะไม่ใช่จริงด้วยแฮะ เฮ้ยย่าได้แล้ว I am Pac-Man เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูดเพิ่มครับ ไปแล้วครับ หยอดเลย รัวฟูไม่ได้ ระเบิดพริก อร่อยไม่จะน้อง ตายเพราะมันระเบิดพริกนี่แหละ สุดยอดไปเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยมันทำไม่ได้กันเหรอ มันคืออะไรอ่ะ อ้าวเวรกรรม หมดไปละ คอยดูเพิ่มกันถ้าเพื่อเจอ แล้วมันคงไม่ใช่ระเบิดพริกอีกอันหนึ่งนะ เราว่ายน้ำได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ลงไปไม่ได้ นี่แหละปัญหา อ้าวทำไมเราขึ้นไม่ได้ล่ะ เฮ้ย เรากระโดดขึ้นไม่ได้ไปงั้นทำไมกันนะ ดูอย่างนี้ตลอดเลยอะ บินขึ้นไป เฮ้ย ไม่ได้ I am kick เฮ้ยอะจู ร้อนไปครับ มันทำเครื่องความความเย็นแบ็กแมนสไตล์ นี่ครับแบ็กแมนความร้อน ทำอะไรได้วะเนี่ยถามจริง ถ้าจับแท่งเหล็กได้เลยนะโอ้ย ดูเป็นชุดที่งี่เง่าผมเคยเจอนะโอ้ย ไม่เอาจริงเอาเล่นไปนะฮะ เตะแรงขึ้นงั้นเหรอไม่ใช่ ถอยไปดิ ไม่ได้ มันมีแว่นกันความร้อนด้วยอ่ะเออ สุดยอด เออสุดยอดไปเลยมันแค่ทนความร้อนได้เว้ย โอ้ยตายโชว์จะหน้าอีก ไปเลยแบ็คแมน เฮ้ย ขึ้นไปดิ อ้อ เตียนตู้หายต่อตาตาเลยเฮ้ย เออ หลบได้ครับ ตายพี่ เฮ้ยเกือบ ไม่ได้ครับ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ไปถึงครับ แล้วถึงจะไปได้จริงก็ไปไม่ได้ครับอันนี้ เฮ้ย เอ ต้องใช้แรงช้างครับงี้ เฮ้ยเหนื่อยใจ ตอนแรกผมออกจากเกมนั้นแล้วก็เข้ามาเกมนี้อีกทีนึงโอ้ยในอัดไว้ยังไงเนี่ยฮะ นี่พี่หอมจริงนะไม่ได้หอมเล่น นี่ จู้ปล่อยกระเด็นเลย ต้องการเหรียญอีกอะโอ้ยเบนกำพ่อหายโทเอว เหรียญจ้าเหรียญอยู่ไหนจ้า นี่นะต่อยหมัดกระเด็นเลย เฮ้อ นี่นะ มันอยู่ไหน เอวี่อยู่ไหน เฮ้ยโดนเลยทีหนึ่ง อีนะ นี่นะหมุนติ้วเลย มาไม่หยุดไม่หย่อนจริงด้วย เฮ้ยหมดยังเฮ้ยเยอะไปแล้ว รีบดูดีกว่าครับ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  เป็นวิทเฉย What the hell ตึ๊ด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 โอ้พอดีเป๊ะๆ โอ้โหเหล็กธรรมดา ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  เฮ้ย เยอะไปแล้ว ไม่นะเอาไงเอาไงเอาไง เฮ้ยปัญหาจริงเลยชุดเนี่ย จะเป็นฝรั่งเปลี่ยนได้เลย จะได้ง่ายๆหน่อยเรื่องชีวิต อะไรฮะ เอ้าตกไปตายเองหมดเลยเยี่ยม เฮ้ย อะจู เฮ้ย I am Batman อ้าวเฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ย อือตามถึงนี่ใช่เหรอฮะไม่หยุดฟินจริงๆพวกนี้ เฮ้ยไง จุ๊บจุ๊บ เอานี่ไหม ห้องห้องคืออะไรเนี่ย อุ้ย วัดเด ปะไพ นี่แน่ยาฆ่าพืชใช้ไม่ได้แล้ว บัตบุมอะไร นี่นะ ตั้งกำไรดอกไม้ครับ นี่ไงต้นไม้ยักษ์ มันตีมันล่ะ ตีก็ไม่เห็นได้ผลนี่นา เอ้ยโอ้ เผลอๆโดนกินทีเดียวตายด้วย โอ้ประกอบครับ อะไรแต่บทพีชีพเหรอ ได้แค่นี้ ฟุดๆไปเลยครับพี่ ไม่นะเตะกระจอก เฮ้ย ไอ้เว้ยเดี๋ยวมาจับฟรีดิ อย่าให้ต้องเป็นน้ำตายไปมากกว่านี้หมายถึงเรานะ ระเบิดพีชีพ ลูกคนปืนมาจากไหนเนี่ยฮะถามจริง ย่า ไม่นะหาได้เป็นคนไรน้อง เฮ้ยไอวี่โผล่มาต่อยเลย เฮ้ยทำไมทำอะไรไอวี่ไม่เข้าเลยไปแล้ว เออตายกลางกลางอากาศ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โรเบิร์ตจัดการได้แน่ เฮ้ยน่ะโอ้ย นี่นะ ระเบิดปีชีพ เฮ้ยเหรียญอยู่ไหนเนี่ย ย่อจู้ลุมไอวี่เลย ทำไมเธอก็เป็นแค่ ฮี ถอยเลย ฮีเธอแค่พวกขี้แพ้นะ เฮ้ย ต่อยไม่เข้า ต่อยหลังไอวี่เลยเอออย่างนั้นแหละ ปวดท้องอ่ะ โรเบน เฮ้ยโดนหลอกแล้ว ฉีดไปเลย โอ้ผมรักคุณ ผมจะเป็นทาสคุณครับเออ เฮ้ยโรบินเอ้ย เฮ้ยเอาใช่ไหม เตือน สวัสดี ไม่ได้เรื่อง เฮ้ย อ้าวโรบิน เออแก หนีไปไหน พาเราไม่ได้เร็ว เจอกล่องของขวัญอีกแล้ว ชิ